วิชาการ
ใช้คำว่านักวิชาการเนี่ยอาจารย์อรไทยอาจจะงงๆคือหมายถึงข้าราชการใช่ไหมคะเออ
เออ เออ ข้าราชการคืออุตสาหกรรมเออนักวิชาการคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านก็ไปด้วยใช่ไหมไปเออ
เออ ค่ะคราวนี้ อยากให้ป้าหอมคุณหอมหวนน่ะลองยกตัวอย่างไปที่พอเข้าไปที่อบตหลังจากที่มีคนร่วม เยอะๆเนี่ยค่ะมติของอบตเห็นด้วยกับประชาชนไหม
อบตเขา เขาก็ไม่ ตอนนั้นนี่ไม่มีใครไปนะแต่เราเรา
ไม่ไม่เอาตอนหลังอะค่ะที่หลังจากมีคนไปเนี่ยมติของอบตยังเห็นด้วยกับชาวบ้านไหม
ตอนนั้นยังไม่ไม่อนุญาต
มติอบตไม่อนุญาตให้มีการสัมปทานระเบิดหินเอ่ออบตตอนแรกฟังเสียงชาวบ้าน
ยังยัง ยังยัง จ้ะ
พอมาตอนหลังเนี่ยได้ยินว่าก็มีการคัดค้านอีกหลายครั้งอบตเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยเป็นยังไงคะได้ยินว่าตอนหลังมามีมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ อบตเสียงข้างมากเขาก็คือลากไป <laughs> อบตข้างน้อยเขาก็ยังค้านอยู่
มีสองหมู่บ้านที่ค้าน
ฮะ
แล้วอบตเวลาไปลงมติกันกี่เสียงคะที่โหวตอยู่ในสภาอบต
ตอนนั้นมีสิบสี่หมู่บ้านเนาะ
ยี่สิบ
ก็ไปยี่สิบสี่ก็เหลือสี่ พอสองหมู่บ้านก็เหลือสี่
ก็คือมีสองหมู่บ้านกับสมาชิกอบตสองบ้านที่ค้าน
ยี่สิบสี่ต่อสี่
ค่ะ
นอกนั้นมติส่วนใหญ่เออนี่ก็เป็นมติของสภาอบต
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ไปค้านแต่ไม่มีไม่มีแบบว่าคือ
ค่ะ
เป็นอบตไม่ใช่ของผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่อยู่ในอำนาจของผู้ใหญ่
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นกรณีตัวอย่างนะคะว่ากระบวนการมีส่วนร่วมซึ่งรัฐธรรมนูญดูเหมือนรับรองแต่ว่าก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปนะคะคราวนี้คุณประยงเนี่ยได้ทราบว่าได้ใช้การเสนอชื่อเพื่อหาทางผลักดันข้อบัญญัติท้องถิ่นไม่ทราบว่าในกระบวนการของการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นโดยภาคประชาชนผลักดันเนี่ยมีประสบการณ์ยังไง
อืม
คือเราทำงานกับชาวบ้าน
ค่ะ
คือชาวบ้านในทางเหนือจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะในเรื่องที่ดินทำกินแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
การเข้าไปใช้ประโยชน์จากป่าแต่นี้
ค่ะ
การทำงานของเราเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือหลังปี สี่สิบ ที่รัฐธรรมนูญบอกว่าสิทธิชุมชนสามารถที่จะเข้าไปใช้กับไปจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้เนี่ยอันนี้ปัญหาก็คือว่าเออเรา
ค่ะ
ในในในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยระบุไว้ว่าทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ
อ่า
พอชาวบ้านเข้าไปทำแผนการจัดการก็ปรากฏว่าป่าไม้อุทยานก็เข้ามาบอกว่าไม่ได้อันนี้ผิดต่อกฎต้องตามที่กฎหมายบัญญัติก็เอากฎหมายมาอ่านบอกว่ามีข้อห้ามอยู่สิบเก้าข้อในอุทยานทำไม่ได้สักอย่างเลยของชาวบ้านก็เลยถอยมาตอนนี้ก็หลังจากนั้นก็มีการ
อื ม
พูดกันถึงเรื่องของการออกข้อบัญญัติอบตก็คือ
ค่ะ
ใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นกลไกในการที่จะออกกฎหมายชาวบ้านก็ตีความว่าข้อบัญญัติท้องถิ่นคือกฎหมายเพราะนั้นถ้ากฎหมายท้องถิ่นบัญญัติว่า
อ่า
ชาวบ้านสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ก็น่าจะได้
ก็เป็นเจตนารมณ์ของชน
เป็นเจตนารมณ์เพราะนั้นชาวบ้านก็เลยหันเข้าหาอบตหลายพื้นที่ก็มองว่าอบตเนี่ยน่าจะเข้ามามีบทบาทปรากฏว่ากระบวนการที่ที่เราทำมีหลายจุดแต่ว่าประสบความสำเร็จอยู่จุดเดียว
ค่ะ อื
ตอนนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยเนื่องจากว่า
ม
คือข้อบัญญัติ
สำเร็จขั้นไหนนะคุณประยง
สำเร็จขั้นออกข้อบัญญัติได้มีแค่ตำบลเดียวในประเทศไทย
ได้แล้วใช่ไหมคะ
อนุมัติโดย
ในขณะนี้
อืม
สภาอบตเรียบร้อยแล้ว
อนุมัติเสร็จแล้ว
ผ่านขั้นตอนในอำเภอขั้นตอน
ยังค่ะ
นายนายอำเภอไม่เซ็นครับ
อะไรหรือยัง อ๋อยังยัง
คือข้อบัญญัตินี้ออกปีห้าสิบ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ข้อบัญญัติออกทั้งตำบลเลยนะฮะว่าด้วยอ้างเรื่องสิทธิของ ชุมชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ การกระจายอำนาจสู่อบต
ค่ะ
เสร็จแล้วออกมาปรากฏว่านายอำเภอไม่ยอมเซ็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วส่งไม่ส่งกลับมาตอนนี้นายกก็เลยเอามายืนยันในสภาและประกาศใช้ประกาศตั้งแต่ปีห้าสิบ
เออเหรอคะ
ค่ะ
ก็ได้ที่เดียวในในในประเทศไทยด้วยตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูแต่ว่าก็ยังหนาวหนาวร้อนๆเพราะว่า
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะถูกฟ้องเมื่อไหร่
ใช่
อืม
เพราะเขาเขาบอกว่าไอ้ข้อบัญญัตินี้มันไป
ขัดกับกฎหมายหลัก
ขัดต่อ กฎหมายหลักที่ที่บังคับใช้ในพื้นที่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข้อจำกัดในเรื่องของการดำเนินการแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอบตอื่นที่ตั้งท่าว่าจะทำ
อ่า
ก็เลยถอย
ก็ก็เลยถอย
แทนที่จะลุกมาต่อกัน
รอดูก่อน <laughs> รอดูก่อนว่าอบตแม่ทาจะโดนไหม
อืม
อ๋อ
ก็ก็
อันนี้ที่ไหนนะคะ
ที่ตำบลแม่ทากิ่งอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่คราวนี้ดรอรไทยเนี่ยไปรณรงค์วิจัยร่างกฎหมายนะคะให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าตั้งแต่
เออ
สี่สิบ ก็ยังดูเหมือนไม่มีกฎหมายชัดเจน
คือ
ฟังประสบการณ์จากคุณหอมนวลฟังประสบการณ์คุณประยงกฎหมายนี้
อืมอืม คือจริงๆเนี่ย
ถ้าจะแก้ได้ไหม
อย่างที่คุณประยง กล่าวให้ฟังก็คือว่าจริงๆผลจากรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมันเปิดช่องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมใช้อำนาจอธิปไตยของตัวทางตรง
ค่ะ
ก็คือสามารถจะเสนอข้อบัญญัติได้
อืม
นะคะ แต่ว่า ช่องที่คุณประยงใช้เนี่ยก็คือเสนอเป็นข้อบัญญัติแหละ แต่ให้ฝ่ายบริหารเสนอเพราะว่าง่ายกว่าเยอะ
ให้ฝ่ายบริหาร
คือข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยต้องต้องกลับเรียนว่าถึงจะมีสถานะเป็นกฎหมายก็จริง
อืม
แต่มันมีลำดับศักดิ์ที่ต่ำ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อกฎหมายลำดับศักดิ์ลำดับศักดิ์ที่ต่ำกว่าเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าไม่ออกไปขัดกับกฎหมายหลักๆ ฉะนั้นเนี่ย
กฎหมายใหญ่
กฎหมายใหญ่ ฉะนั้นเราถึงได้พูดกันมักว่าพูดกันว่าข้อบัญญัติของท้องถิ่นที่มีอยู่เนี่ยเป็นข้อบัญญัติแบบประจำบ้านน่ะคือข้อบัญญัติที่ที่ไหนก็มี
เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นออกกฎตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข
อืม
คือคือไม่ไม่ขัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วที่มีทุกที่แต่ข้อบัญญัติประเภทอย่างที่
เป็นระดับประเทศ
คุณประยงเล่าเนี่ยเป็นเป็นข้อบัญญัติที่ที่น่าจะเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยเราอยากให้อบตเนี่ยคิดถึงข้อบัญญัติลักษณะนี้ คือเป็นข้อบัญญัติที่เอามาใช้ประโยชน์ในการให้ชุมชนเนี่ยปกครองตนเองได้
เอ๊ะแต่ร่างกฎหมายที่ดรอรไทยกับคณะเอ่อร่างขึ้นนะคะ
นะคะ ค่ะ
รู้สึกว่ามีประโยคนึงเหมือนกันนะบอกว่าการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นก็ต้องออกไปตามกฎอะไรเขาเรียกอะไรนะตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นกฎหมายตัวนี้ก็ยังแก้ปัญหาที่ทางชุมชนเจออยู่ไม่ได้
ก็ก็ไม่ถึงกับแก้ได้แต่ว่ามันเป็นช่องของการให้ประชาชนได้เรียนรู้ร่วมกันด้วย
ค่ะ
ก็คือว่า
ค่ะ
มันมีอีกช่องหนึ่งก็คือเป็นการรวบรวมประชาชนแล้วเสนอข้อบัญญัติโดยประชาชนเลยเข้าไปสู่การพิจารณาของ ของสภาโดยตรง
แต่ก็มีข้อนี้จำกัดอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าบ้านเราแบบเป็นรัฐเดี่ยวอะนะคะกฎหมายก็ก็ต้องใช้มันมีลำดับศักดิ์ของมันพระราชบัญญัติก็ถือว่าเป็นลำดับศักดิ์สูงสุดต้องผ่านรัฐสภาฉะนั้นกฎหมายที่ออกย่อยๆทั่วประเทศเนี่ยโดยอบตโดยอะไรโดยเทศบาลโดยอบจเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ควรจะขัด กับ
นั่น
กฎหมายหลักอันนั้น
คราวนี้กฎหมายหลักเนี่ยตามรัฐธรรมนูญขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ต้องตีประเด็นปัญหาอย่างนี้ครับคือว่าผมก็สงสัยว่าชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญได้อย่างไรถ้าหากว่ามีข้อจำกัดแบบนี้เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วบอกว่าชุมชนเนี่ยมีอำนาจมีสิทธิ์แล้ว
คราวนี้เออ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
แต่ว่าพอจะใช้อำนาจนั้นบอกว่า
อืม
ห้ามขัดกฎหมาย
มีห้ามขัดกฎหมาย
ในในประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยยังมีที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะสมัยเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยเป็นอบตอบตสุเทพ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเนี่ยรวมตัวกันเสนอข้อบัญญัตินะคะร่างข้อบัญญัติเพื่อจำกัดความสูงของอาคารเพราะคิดว่ามันเป็นประโยชน์ของชุมชน
แล้วแล้วสำเร็จไหมคะ
อ๋อก็ก็ระดับใกล้กันก็คือเสนออนุมัติแต่พอจะส่งขึ้นไปเนี่ยมันมีพระราชบัญญัติหลัก
ไม่ผ่าน ผังเมือง
ผังเมืองก็ต้องไปดูขัดไหมอะไรเป็นตามระเบียบไหมอะไรก็ส่งกลับไปกลับมาใช้เวลานานมาก
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยไปไกลกฎหมายเดิมเนี่ยล้าหลังอยู่ดรอรไทยกับคณะสถาบันพระปกเกล้าร่วมกับมูลนิธิเอเชียพยายามจะร่างกฎหมายใหม่ใช่ไหมคะแต่ฟังดูยังติดติดอยู่นิดหน่อยไม่ทราบท่านนายกฟังดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็
จะเป็นยังไงคะแก้ปัญหาได้ไหม
จริงๆแล้วอาจารย์คือเรามาจากชาวบ้านเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านต้องการสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องดูแลเป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการออกกฎหมายเนี่ยต้องยอมรับหนึ่งว่า เรามีหน้าที่แค่เป็นคนปีนต้นมะพร้าว
อืม
แต่วันนี้คุณจะขึ้นไปปีนต้นทุเรียนนั่นไม่ใช่หน้าที่คุณ
อืม
หรือคุณทำได้แต่แต่ไม่ใช่หน้าที่เหมือนกันอย่างที่ทางชุมชนอยากให้เทศบัญญัติออกกฎหมายเราออกได้เราทำได้ทำให้พื้นที่แต่พอไปถึงระดับบน
ค่ะ
มันไม่ได้ มันติดเพราะระบบราชการเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีขั้นตอนในการตีความใช่ไหมอาจารย์ พอเสร็จอะไรก็แล้วแต่ขนาดรัฐรัฐบาลใหญ่เนี่ย
อืม
พอเจอกฎหมายปั๊บต้องตีความ เขียนกฎหมายแบบต้องตีความทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยอย่างผู้ปฏิบัติเนี่ยถามว่าอึดอัดไหม อึดอัดฮะ
ค่ะ
บางทีได้รับนโยบายจากทางรัฐบาลมาแล้วจากจากส่วนกลางมาให้ทำนู่นทำนี่แต่เสร็จปั๊บในสภาพความเป็นจริงของพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างผมอยู่ในปริมณฑลนนทบุรีอย่างนี้อยู่อย่างอย่างเชียงใหม่เชียงรายเพราะฉะนั้นสภาพพื้นที่เนี่ยแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่กฎหมายที่ออกมาเนี่ยมันคุมทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ ถามท่านนายก ท่านนายกมาหลังพิงประชาชนได้ไหมเผื่อจะได้มีพลังในการที่เข้าไปต่อรองกับ เขาเรียกอะไรระเบียบเก่าๆกฎหมายเก่าๆหรือนโยบายที่ดูเหมือนขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญแทนที่จะให้ประชาชนเนี่ย ลุกขึ้นสู้โดยลำพังเนี่ยหมายถึงว่านายกเทศมนตรีอย่างเทศบาลอย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ
ก็ทำได้แต่ว่าถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาแต่ว่าพวกเรานักการเมืองเนี่ยมีเวลาทำงานแค่
อืม ค่ะ
สี่ปี
ปี
อืม
ถามว่าสี่ปีทำงานเต็มที่ไหมไม่เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก่อนหมดวาระทำงานไม่ได้แล้วเพราะว่ามีเรื่องของ
อ๋อเก้าสิบวัน
เก้าสิบ
อ่า
ใช่ไหมคะ
วันเข้ามา
อ่าค่ะ
สองภายในหนึ่งปีหลังจากได้รับการรับรอง
ค่ะ
ก็ทำอะไรได้ไม่เต็มที่เพราะเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าสัญญาว่าจะให้เพราะฉะนั้นผมผมมองในความคิดของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นักการเมืองทั่วประเทศเป็นความคิดของผมคนเดียวว่า
อืม
เราเราโดนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือเวลาทำงานก็คือ
ค่ะ
สามปีแต่พอสามปีปั๊บเนี่ยเราจะทำงานคือคิดปีนี้แต่ทำได้คือ
ค่ะ อีกปีหนึ่งค่ะ
ปีหน้าเพราะว่างบประมาณที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้คิดปีนี้แล้วทำได้เลย
ค่ะ คราวนี้มุมที่